วานเนี่ยเป็นการไต่สวนคำร้อง พยานผู้ถูกกล่าวหาทั้งสาม นะครับก็คือ มีผมแล้วก็มีคุณต้นอ้อและก็คุณอี้แทนคุณแล้วก็เราก็นำดร.ประยุทธ์ประเทศเสนาในฐานะที่เป็นผู้รู้พระไตรปิฎกแล้วก็คุณจอห์นนี่แฟมิลี่ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยติดตามเรื่องนี้เนี่ยมาเบิกความฝั่งนู้นก็จะต้องซักค้านนะฮะเราเขาก็ซักค้านในส่วนของรายละเอียดเนี่ยเราก็ไม่สามารถเปิดเผยได้เป็นเรื่องของ การพิจารณาอยู่ในชั้นศาลเพราะเดี๋ยวจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลที่เราถูก ร้องก็คือว่า เป็นประเด็นที่เราเนี่ย ไปพูดที่อัยการนะว่าคุณแม่เขาเนี่ยตั้งข้อสงสัยกับครูราชว่าน้องเป็นออทิสติกหรือไม่เขาก็เลยอยากให้เราเนี่ยลบ โพสต์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
และรวมถึงไปกล่าวอ้างโพสต์อื่นๆด้วย
ครับ
ที่มีการ โพสต์เกี่ยวกับการสอนธรรมะที่บิดเบือนพระไตรปิฎกแล้วก็ประเด็นต่อไปคือว่าเขาบอกว่าการที่เราไปพูดอย่างนั้นเนี่ยทำให้ โรงเรียนที่น้องเขาเรียนเนี่ย นักเรียนเนี่ย เพื่อนบูลลี่ บูลลี่ จนเขาไม่อยากไปโรงเรียนเราก็เลยมีหมายเรียกไปที่พม.จังหวัดสุราษฎร์ ขอรายงานการประชุม ว่าคุณแม่เขาเนี่ย พูดหรือสอบถามเจ้าหน้าที่พม.ว่า ลูกเขาเป็นออทิสติกหรือไม่คือแม่เขายังสงสัยเลย นะประเด็นนี้เรามาพูดเราก็เลยมีหมายเรียกไป
ครับ
ปรากฏว่าพม.เขาก็ส่งเอกสารมา ส่งเอกสารมาที่ศาลอ่าแล้วก็เราก็เลยขอให้ อ่า ศาลเนี่ย มีหมายเรียกเจ้าหน้าที่คนที่สอบถามเนี่ยมาเป็นพยานศาลด้วยศาลก็บอกว่าประเด็นนี้ไม่ต้องแล้วเพราะมีหลักฐานแล้วประเด็นต่อไป ที่เขากล่าวหาว่าเราเนี่ย ไปไปบูลลี่ เขากล่าวหาว่าลูกเป็นออทิสติกเนี่ยจนเขาไม่อยากไปโรงเรียนเราก็เลยมีหมายเรียกไปที่โรงเรียนที่น้องเขาเรียนให้สอบถามเขาว่าเออจริงหรือเปล่าที่ว่ามีการบูลลี่เกี่ยวกับเรื่องออทิสติกอ่าซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็มีเอกสารยืนยันว่าไม่เป็นความจริงประเด็นนี้เราก็เลยจะขอให้คุณครูมาเบิกความด้วยศาลก็บอกไม่จำเป็นเพราะว่าตอนนี้ทางโรงเรียนเนี่ยเขาตอบมาแล้วว่า ไม่มีใครบูลลี่น้องในเรื่องออทิสติกเลยในสองประเด็นเนี้ยเราศาลก็เลยตัดพยานเรานัดฟังคำสั่งการอีกประเด็นหนึ่งซึ่งวันนี้เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ย ไม่ไม่ควรพูดเพราะว่าเราเราก็ไม่ได้พูดถึงในในกระบวนพิจารณาคือ ทนายธรรมราชเนี่ยก็ไปยกประเด็นที่ว่า ตัวผมเองเนี่ยขอให้ส่งน้องไปตรวจที่โรงพยาบาลยุวประสาทวยโรปถัมภ์ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
ว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นเป็นเด็กพิเศษหรือไม่ซึ่งศาลก็ยกคำร้องเราซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเราก็อยากให้ประชาชนทุกคนที่มีข้อสงสัยเนี่ยนะฮะว่าน้องเป็นหรือเป็นอยากให้แพทย์เฉพาะทางหรือเชี่ยวชาญเนี่ยตรวจพิสูจน์ใช่ไหมครับทุกคนก็อยากจะรู้
ครับ
แต่ศาลยกคำร้องศาลบอกว่าไอ้ประเด็นเนี้ย มันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเราไปกล่าวหาศาลก็ยกคำร้องไปซึ่งเขาไม่สมควรจะนำมาพูดหรอกเรื่องเนี้ย เพราะว่าศาลเขาห้ามแล้วใช่ไหมว่าไม่ควรมาพูดแต่เขามาพูดแล้วก็มาเหน็บออกเหน็บบอกว่าให้เราไปตรวจสุขภาพจิตมาแซะอีกมันมันไม่ควรไงเราเป็นทนายฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยเราดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลเนี่ยก็เป็นเรื่องของศาลแต่การที่คุณเอาคำร้องของเราเนี่ยที่ไปขอให้เด็กตรวจสุขภาพว่าเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยมาเผยแผ่เนี่ยมันเป็นการละเมิดอำนาจศาลด้วยนะครับเออแล้วไม่ควรทำเลยแล้วก็มาแซะเราว่าให้เราไปตรวจสุขภาพเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ควรกระทำอย่างยิ่งเลยอยากให้
อืม
ประชาชน ตัดสินใจแล้วก็พิจารณาดูว่า มันควรไหมที่มาแซะผมเนี่ยนี่เป็นเรื่องระหว่างเราที่อยู่ในศาลแซะอยู่เรื่อยเลยวันนี้คือพี่ก็พูดได้เฉพาะเฉพาะไม่เกี่ยวกันไง
อาแต่
อย่างเช่นพี่ก็บอกว่าเอกสารเรื่องนี้ เราก็มีหมายเรียกไปศาลก็ตัดพยานแค่นั้นก็พูดได้แค่นั้นแต่อะไรแต่ถ้าเป็นยังไงไอ้ที่ว่าเบิกความยังไงไอ้นี้เราพูดไม่ได้
ครับ ที่เขามาโพสต์ล่าล่าสุดในเฟซบุ๊กมีการเหน็บเนี่ย
เราพูดไม่ได้
มันไม่ควรเอาออกมาโพสต์ให้สื่อสาธารณชนใช่ไหมพี่
ไม่ควรหรอกครับมันเราเป็นทนายอ่ะเราเป็นตัวเราไม่ได้เป็นตัวความคุณจะมาเหน็บผมทำไมผมเป็นทนายรุ่นพ่อคุณแล้วคุณจะมาแซะผมอีกมาแซะผมให้ไปสู่สุขภาพอีกอย่างนี้เขาเรียกว่าแซะหรือเปล่า
อืม ทั้ง ๆ ที่ศาลมีคำสั่งว่า เรื่องนี้ไม่ควรเอามาพูดด้านนอกใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ไม่ควรมาพูดครับไอ้ที่เราพูดไปที่ผมพูดไปพูดเท่าที่ได้คือประเด็นที่พูดก็คือว่าประเด็นไหนประเด็นไหนที่ที่เขาฟ้องเราแล้วเราเอกสารอะไรมาแค่นั้นประเด็นนี้ประเด็นนี้แค่นี้จบแล้วแต่ในรายละเอียดอะไรพวกนี้เราไม่ควรเราไม่ควรเพราะว่าไอ้นั่นเป็นเรื่องกระบวนพิจารณาของศาล
อืม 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 อืม
แต่คุณก็มาแซะเราอยู่เรื่อยเลยเอ๊ะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพี่เห็นโพสต์เขาพี่ก็ไม่สบายใจ
อืม
ไม่สบายใจไม่ใช่ไม่สบายใจเพราะศาลยกคำร้องนะไม่สบายใจว่าทำไมเขาต้องมาแซะเราให้เรามาไปตรวจสุขภาพจิตซึ่งเราก็เป็นทนายรุ่นพ่อนะแล้วในศาลเนี่ยไม่เห็นเก่งมันอยู่ข้างนอกเลย
อืม อืม
ข้างนอกนี่เก่งจ้า แต่ข้างในไม่เห็นเก่งอย่างนั้นเลย อยากย้ายไปดูเหมือนกันแหละถ้าที่ถ้าให้พูดได้จะพูดนะเนี่ย แต่พูดไม่ได้อะเดี๋ยวจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลแล้วก็เลยไม่อยากจะพูด เอาไว้ที่ยี่สิบห้ากันยาก็แล้วกัน แล้วค่อย แล้วก็มาดูผลว่าเป็นยังไงศาลจะมีคำสั่งว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยเป็นการกล่าวหาน้องหรือไม่ อันที่สองก็คือว่าเป็นการบูลลี่หรือไม่ อันที่สองก็คือให้เราลบโพสต์หรือไม่แค่นั้นเอง